สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่การคุยกันแบบเจาะลึกในประเด็นต่างๆ จากแหล่งข้อมูลที่เรามีนะครับ วันนี้เราจะมาสำรวจเรื่องราวที่เอ่อไม่ธรรมดาเลยของช้างเผือก สัตว์ที่หลายคนอาจจะรู้จักแค่ว่าเป็นสัตว์มงคล แต่ว่าจริงๆ แล้วความหมายมันหยั่งรากลึกในประวัติศาสตร์ วัฒนธรรมสยามมากกว่านั้นเยอะเลยครับ
ใช่ค่ะ ใช่เลย คือช้างเผือกเนี่ยไม่ใช่แค่สัญลักษณ์นำโชคแบบว่าเห็นแล้วดีอะไรแบบนั้นนะคะ แต่มันคือสัญลักษณ์ของอำนาจสูงสุด แล้วก็เอ่อความชอบธรรมในการปกครองของกษัตริย์สยามมาตั้งแต่โบราณเลยค่ะ
อืม อำนาจสูงสุดเลย
ใช่ค่ะ ความเชื่อนี้มันทรงพลังมาก ถึงขั้นเป็นเหมือนตราแห่งบารมีเลย ที่บ่งบอกว่าใครคือเอ่อผู้ที่ฟ้าเลือกสรรมา
อืม จุดเริ่มต้นความเชื่อนี้จริง ๆ ต้องย้อนไปไกลถึงพุทธประวัติเลยครับ
พุทธประวัติเลยเหรอครับ
ค่ะ เรื่องที่เอ่อพระนางสิริมหามายา ท่านทรงพระสุบินนะคะ คือธงฝัน
ค่ะ
ฝันเห็น
ใช่ค่ะ ฝันเห็นช้างเผือก เอาดอกบัวมาถวาย ก่อนที่จะทรงมีพระประสูติการเจ้าชายสิทธัตถะ ซึ่งต่อมาก็คือพระพุทธเจ้าของเรานั่นเอง ภาพช้างเผือกในฝันครั้งนั้นล่ะค่ะ เลยกลายเป็นเอ่อนิมิตหมายอันศักดิ์สิทธิ์ เป็นสัญญาณของการกำเนิดบุคคลที่มีบุญญาธิการยิ่งใหญ่มากๆค่ะ
โอ้โห จุดกำเนิดนี่โยงกับเรื่องใหญ่ระดับศาสดาเลยนะครับเนี่ย น่าสนใจมากครับว่าจากจุดเริ่มต้นทางความเชื่อทางศาสนาแบบนี้เออมันถูกนำมาผสานเข้ากับระบบราชสำนักการเมืองของสยามได้ยังไง จนกลายเป็นเครื่องหมายยืนยันบารมีอำนาจ หรือแม้แต่โครงสร้างของรัฐเลยนะครับ วันนี้เราจะมาลองแกะรอยเรื่องนี้กันครับ Section หนึ่ง ช้างเผือก สัญญาณจากฟ้าและโครงสร้างอำนาจ ถ้าพูดถึงคติความเชื่อโบราณ การที่อยู่ๆมีช้างเผือกปรากฏตัวขึ้น แล้วก็เข้ามาสู่พระบารมีของกษัตริย์องค์ไหนเนี่ย ถือเป็นเรื่องใหญ่มากเลยนะครับ คือมันไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่เหมือนเป็นเอ่อสัญญาณจากฟ้าเลย
ใช่ค่ะ เป็นสัญญาณบอกว่ากษัตริย์องค์นั้นทรงมีบุญญาธิการ
บุญญาธิการ
ค่ะ คำนี้มาจากบุญบวกกับอธิการก็คือ มีบุญที่สั่งสมมามาก แล้วก็มีอำนาจเหนือคนอื่น
อ๋อ ครับ
เป็นผู้ที่ฟ้าเลือกอย่างแท้จริงค่ะ
เข้าใจแล้วครับ
แล้วนี่ก็คือที่มาของคำที่เราอาจเคยได้ยินอย่างคำว่าพระเจ้าช้างเผือกนะคะ
อ๋อครับ พระเจ้าช้างเผือก
ค่ะ ก็จะหมายถึงกษัตริย์ที่ทรงมีช้างเผือกเข้ามาสู่พระบารมีเยอะๆในรัชสมัยของพระองค์ คือยิ่งมีจำนวนมากเท่าไหร่ก็ยิ่งเป็นการตอกย้ำถึงพระบารมี ความชอบธรรมในการปกครองมากขึ้นเท่านั้น
อืม เหมือนเป็นดัชนีชี้วัดเลยนะครับ
ประมาณนั้นเลยค่ะ เป็นดัชนีชี้วัดความยิ่งใหญ่ความคู่ควรในการเป็นกษัตริย์ไปเลย แล้วก็นะคะยังมีตำราที่เรียกว่าตำราคชศาสตร์
ครับ ตำราดูช้าง
ใช่ค่ะ กล่าวถึงลักษณะมงคลต่างๆ ของช้างสำคัญ รวมถึงมีตำนานการกำเนิดตระกูลช้างมงคลสี่ตระกูลด้วยนะคะ ที่เชื่อกันว่าเทพเจ้าองค์สำคัญสี่องค์ คือ พระอิศวร พระพรหม พระวิษณุ แล้วก็พระอัคนีเนี่ยท่านเนรมิตขึ้นมาจากส่วนต่างๆ ของดอกบัว
โห มีตำนานรองรับขนาดนี้เลย
ใช่ค่ะ มันยิ่งเสริมความเชื่อเรื่องความศักดิ์สิทธิ์ความเหนือธรรมชาติของช้างเผือกเข้าไปอีก
ฟังดูแล้วเนี่ยมันไม่ใช่แค่เรื่องความเชื่อส่วนตัวหรือศรัทธาแค่ในวังนะครับ แต่มันถูกทำให้กลายเป็นส่วนหนึ่งของ แบบว่าโครงสร้างอำนาจที่จับต้องได้ด้วย
ใช่ค่ะ
เพราะมีธรรมเนียมปฏิบัติที่ชัดเจนมาก ว่าถ้าเจ้าเมืองประเทศราช หรือตามหัวเมืองต่างๆ เนี่ยเกิดไปเจอช้างเผือกในเขตของตัวเอง จะต้องรีบนำขึ้นน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายให้กับพระมหากษัตริย์ที่ศูนย์กลางอำนาจทันทีเลย ห้ามเก็บไว้เองเด็ดขาด
ถูกต้องเลยค่ะ แล้วเรื่องนี้ไม่ใช่ธรรมเนียมลอยๆนะคะ มีหลักฐานย้อนไปได้ถึงสมัยสุโขทัยเลย
สุโขทัยเลยล่ะครับ
ค่ะ อย่างในศิลาจารึกพ่อขุนรามคำแหง ก็มีข้อความตอนหนึ่งที่เอ่อกล่าวถึงการคล้องช้างเผือกได้ แล้วนำไปถวายพระราชบิดา ที่ว่ากูไปตีหนังวังช้าง ได้ช้างเผือกตัวผู้ชื่อเนียม กูเอามาแก่พ่อกู
อ๋อ ครับครับ อันนี้ก็แสดงให้เห็นว่าธรรมเนียมการถวายช้างเผือกให้กษัตริย์ส่วนกลางเนี่ยมีมานานแล้วจริง ๆ ค่ะ แล้วมันก็สะท้อนชัดเจนว่าช้างเผือกเนี่ยถูกกำหนดให้เป็นสมบัติคู่บารมีเฉพาะของพระมหากษัตริย์ผู้กุมอำนาจสูงสุดเท่านั้น
อืม เป็นการเสริมอำนาจศูนย์กลางไปในตัว ใช่ค่ะ ถูกต้องค่ะ
Section ทู ช้างเผือกในฐานะ หัตถีรัตนะ ตราแห่งจักรพรรดิราช พอพูดถึงการเป็นสมบัติคู่บารมีของกษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่แบบเนี้ยมันก็อดนึกถึงแนวคิดเรื่องกษัตริย์ในอุดมคติ อย่างพระยามหาจักรพรรดิราชไม่ได้เลยครับ แนวคิดนี้เกี่ยวข้องกับการมีช้างเผือกโดยตรงเลยไหมครับ
โอ้โห เกี่ยวข้องแบบแยกไม่ออกเลยค่ะ ตามคติความเชื่อที่ปรากฏในวรรณกรรมสำคัญอย่างไตรภูมิกถา หรือไตรภูมิพระร่วงนะคะ
ครับ ไตรภูมิ
ค่ะ กล่าวถึงพระยามหาจักรพรรดิราช หรือจักรพรรดิชักรวติน ว่าเป็นมหาราชาผู้ยิ่งใหญ่เหนือราชาทั้งปวง คือกษัตริย์ที่จะอยู่ในสถานะสูงสุดแบบนี้ได้ ต้องมีสมบัติวิเศษคู่บุญบารมีปรากฏขึ้นมาเจ็ดอย่าง
เจ็ดอย่าง
ใช่ค่ะ เรียกว่าสัตตรัตนะ หรือแก้วเจ็ดประการ
ครับ
และหนึ่งในแก้วเจ็ดประการที่สำคัญมากๆนั้น ก็คือหัตถีรัตนะ
หัตถีรัตนะ
ค่ะ หรือช้างแก้ว ซึ่งโบราณอาจารย์ก็เชื่อกันว่า ก็คือช้างเผือกที่มีลักษณะถูกต้องตามตำราคชลักษณ์นั่นเองค่ะ
อ๋อ ช้างแก้วก็คือช้างเผือกนี่เอง
ใช่ค่ะ ดังนั้นการได้ช้างเผือกมาสู่พระบารมีเนี่ย จึงไม่ใช่แค่เรื่องมงคลธรรมดาธรรมดาแล้ว แต่มันเปรียบเสมือนเป็นเอ่อตราประทับเลย ที่ยืนยันสถานะความเป็นจักรพรรดิราชของกษัตริย์พระองค์นั้น เป็นสัญญาณบารมีระดับสูงสุดจริง ๆ ค่ะ
เข้าใจแล้วครับ แสดงว่ามันไม่ใช่ของที่แบบใครจะหามาให้กันได้ง่าย ๆ หรือแค่มีเงินมีอำนาจก็จะไปหามาได้ แต่มันต้องเป็นสิ่งที่ปรากฏขึ้นมาเอง ให้กับผู้มีบุญบารมีถึงขั้นนั้นจริง ๆ เท่านั้น
ตรงประเด็นเลยค่ะ ในไตรภูมิกถาเนี่ยมีข้อความที่ระบุไว้ชัดเจนเลยนะคะ เกี่ยวกับเรื่องนี้ บอกว่าด้วยบุญพระยามหาจักรพรรดิราชนั้น ช้างนั้นหักเหาะมาเองโดยอากาศ ดังราชหงส์ทองอันชื่อธรรมราช และบินมายังเมืองพระยามหาจักรพรรดิราชนั้น
โอ้โห เหาะมาเองเลย
ประมาณนั้นเลยค่ะ และยังย้ำอีกนะคะว่า ถ้าหาบุญบารมีไม่ถึง ผู้อื่นจะหาให้ก็รักษาไม่ได้
อืม
ข้อความเหล่านี้มันตอกย้ำแนวคิดที่ว่าช้างเผือกหรือช้างแก้วเนี่ยเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่จะมาปรากฏเองด้วยอำนาจบุญญาธิการของกษัตริย์ที่คู่ควรกับสถานะจักรพรรดิราชจริง
เป็นความเชื่อมโยงระหว่างคน เทพ แล้วก็อำนาจสูงสุดตามความเชื่อนั้นเลยนะครับ
ๆ ใช่เลยค่ะ
Section สาม สงครามช้างเผือก เมื่อสัญลักษณ์แห่งบารมี กลายเป็นเดิมพันทางการเมือง โหพอเป็นสัญลักษณ์ที่มีความหมายลึกซึ้ง ทรงพลังขนาดนี้ มันก็คงไม่ใช่แค่เรื่องความเชื่อ หรือพิธีกรรมในวังแล้วล่ะครับ มันน่าจะกลายเป็นประเด็นเอ่ออ่อนไหวทางการเมือง ระหว่างอาณาจักร หรือถึงขั้นเป็นชนวนสงครามได้เลยไหมครับเนี่ย
เป็นไปได้แน่นอนค่ะ แล้วก็มีตัวอย่างที่ชัดเจนที่สุดในประวัติศาสตร์สยามเลย คือเหตุการณ์ที่เรารู้จักกันในชื่อสงครามช้างเผือก
สงครามช้างเผือก
ค่ะ เกิดขึ้นในสมัยอยุธยาประมาณพศ สองพันหนึ่งร้อยหก หรือจุลศักราช เก้าร้อยยี่สิบห้า สงครามครั้งนี้เป็นการเผชิญหน้าระหว่างสมเด็จพระมหาจักรพรรดิแห่งกรุงศรีอยุธยา ซึ่งยุคนั้นท่านได้รับการยกย่องมากนะคะ ว่าเป็นกษัตริย์ผู้มีบุญญาธิการสูงส่ง เพราะว่ามีช้างเผือกในครอบครองถึง เจ็ด ช้าง
เจ็ดช้างเยอะมากนะครับ
เยอะมากค่ะ กับอีกฝ่ายคือพระเจ้าบุเรงนองแห่งกรุงหงสาวดี ซึ่งตอนนั้นเป็นมหาอำนาจที่กำลังรุ่งเรืองมากๆในภูมิภาคเลย
ครับ บุเรงนอง
ใช่ค่ะ พระเจ้าบุเรงนองซึ่งกำลังสร้างบารมีในฐานะกษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่เอ่ออาจจะมีมุมมองเรื่องความเป็นจักรพรรดิราชตามคติพม่าเหมือนกันนะคะ ท่านก็ส่งพระราชสารส่งทูตมาที่อยุธยา เพื่อจะมาทูลขอช้างเผือกไปประดับบารมีถึงสี่ช้าง
ขอไปสี่ช้างเลย
ใช่ค่ะ การทูลขอแบบนี้ในทางสัญลักษณ์แล้วมันมีความหมายลึกซึ้งมากนะคะ คือถ้าสมเด็จพระมหาจักรพรรดิจะยอมมอบช้างเผือกให้ตามที่ขอเนี่ย มันก็เหมือนกับยอมรับไปโดยในว่าพระเจ้าบุเรงนองมีบุญญาธิการเหนือกว่าพระองค์
อ๋อ ซึ่งยอมไม่ได้
ใช่ค่ะ เป็นเรื่องที่ยอมรับไม่ได้ในเชิงสถานะ ในเชิงเกียรติภูมิของกษัตริย์อยุธยา พอปฏิเสธคำขอไป ก็เลยนำไปสู่การที่พระเจ้าบุเรงนองยกทัพใหญ่มาตีกรุงศรีอยุธยาเลยค่ะ
แล้วผลของสงครามครั้งนั้น ตามที่บันทึกไว้ในพระราชพงศาวดารกรุงศรีอยุธยาฉบับหลวงประเสริฐอักษรนิติ ซึ่งเป็นหลักฐานสำคัญนะครับ ก็คือกรุงศรีอยุธยาเป็นฝ่ายเอ่อเพลี่ยงพล้ำแล้วก็ต้องยอมจำนน
ค่ะ
ต้องส่งมอบทั้งสมเด็จพระราเมศวรซึ่งเป็นพระราชโอรสองค์สำคัญ แล้วก็ช้างเผือกอีกสี่ช้างให้กับพระเจ้าหงสาวดีไป
เหตุการณ์นี้สะท้อนให้เห็นชัดเจนเลยนะคะว่า ช้างเผือกในบริบทการเมืองระหว่างประเทศยุคนั้นน่ะไม่ใช่แค่สัตว์มงคลตามความเชื่อส่วนตัวอีกต่อไปแล้ว แต่มันกลายเป็นเครื่องแสดงสถานะหรือ status แล้วก็อำนาจหรือ power ที่สำคัญมากๆในเวทีการเมืองระดับภูมิภาคอุษาคเนย์เลย
ครับผม
การมีช้างเผือกหมายถึงความชอบธรรม ความเป็นใหญ่ การมาขอหรือมายื้อแย่งช้างเผือกเนี่ยก็คือการท้าทายอำนาจหรือประกาศความเป็นใหญ่เหนือกว่ากันตรงๆเลย เป็นเรื่องการเมืองที่ใช้สัญลักษณ์เป็นเดิมพันจริง ๆ ค่ะ
เข้าใจเลยครับ
แต่ว่านะคะในการศึกษาประวัติศาสตร์ช่วงนี้เนี่ยสิ่งสำคัญคือต้องระลึกไว้เสมอว่า บันทึกประวัติศาสตร์จากทั้งฝ่ายพม่าแล้วก็ฝ่ายสยามเอง อาจจะมีการให้รายละเอียดน้ำหนักหรือมุมมองต่อเหตุการณ์ สาเหตุผลลัพธ์ที่แตกต่างกันไปบ้าง
อืม ก็เป็นธรรมดาของการบันทึกนะครับ
ใช่ค่ะ เป็นเรื่องปกติของการบันทึกประวัติศาสตร์จากมุมมองของแต่ละฝ่าย ที่มักจะเชิดชูฝ่ายตัวเอง แล้วก็อาจจะลดทอนความสำคัญหรือความชอบธรรมของฝ่ายตรงข้าม การพิจารณาจากหลาย ๆ แหล่งข้อมูลจึงเป็นสิ่งสำคัญมากค่ะ
กรรม การตอกย้ำความศักดิ์สิทธิ์ผ่านราชประเพณี เมื่อช้างเผือกมีความสำคัญระดับเป็นเครื่องยืนยันสถานะจักรพรรดิราช แล้วก็เป็นเดิมพันทางการเมืองได้ขนาดนี้ พอเข้ามาสู่ราชสำนักแล้วเนี่ย ก็ต้องมีพิธีกรรมใหญ่โตเพื่อตอกย้ำความสำคัญสถานะอันสูงส่งนี้ด้วยใช่ไหมครับ
แน่นอนค่ะ ต้องมีพระราชพิธีสำคัญมาก ๆ ที่เรียกว่าพระราชพิธีสมโภชขึ้นระหว่างช้างสำคัญ
สมโภชขึ้นระหว่าง
ค่ะ พิธีนี้เป็นพระราชพิธีใหญ่ตามโบราณราชประเพณีเลย มีขั้นตอนที่ซับซ้อนมาก ผสมผสานทั้งพิธีสงฆ์ทางพุทธ แล้วก็พิธีพราหมณ์ จุดประสงค์หลักๆ ก็คือการรับขวัญช้าง การเฉลิมฉลองอย่างยิ่งใหญ่ แล้วที่สำคัญคือการพระราชทานนามที่เป็นมงคล พร้อมกับจารึกชื่อนั้นลงบนแผ่นทองคำที่เรียกว่าพระสุพรรณบัตรเพื่อประกาศสถานะความเป็นช้างสำคัญของพระมหากษัตริย์ อย่างเป็นทางการเลยค่ะ
อ๋อ มีการจารึกชื่อบนแผ่นทองคำด้วย
ใช่ค่ะ
แล้วในพระราชพิธีสมโภชนี้เองที่มีการนำบทวรรณกรรมพิเศษมาใช้ขับกล่อม ซึ่งก็คือคำชั้นดุษฎีสังเวยกล่อมช้าง ที่เราอาจเคยได้ยินชื่อกันใช่ไหมครับ อันนี้มีบทบาทอย่างไรในพิธีครับ
ใช่แล้วค่ะ คำชั้นดุษฎีสังเวยกล่อมช้าง เป็นวรรณกรรมเฉลิมพระเกียรติประเภทหนึ่งที่แต่งขึ้นมาโดยเฉพาะเลยสำหรับใช้ในพระราชพิธีนี้เท่านั้น
ครับ
เนื้อหาหลักๆนะคะ ก็จะเริ่มตั้งแต่การกล่าวสรรเสริญบูชาเทพยดา สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย จากนั้นก็จะมีบทลาป่า คือพรรณนาถึงชีวิตเดิมของช้างในป่าใหญ่ แล้วก็กล่าวถึงบุญบารมีที่ทำให้ได้เดินทางมาสู่พระบรมโพธิสมภาร
อืม
มีการพรรณนาความงามความเจริญของบ้านเมือง สดุดีพระเกียรติคุณ พระบุญญาธิการ พระบารมีของพระมหากษัตริย์ผู้เป็นเจ้าของ แล้วส่วนที่ถือเป็นหัวใจสำคัญเลยนะคะ คือการกล่อมหรือการปลอบประโลมช้าง
กล่อมช้าง
ใช่ค่ะ ให้คลายความตื่นตกใจ ความกังวล ความเศร้า จากการที่ต้องพรากจากป่าจากพวกพ้องมา แล้วพร้อมๆกันนั้น ก็เป็นการสอนหรือบอกให้ช้างรู้ถึงสถานะใหม่ที่สูงส่ง มีเกียรติ ได้รับการดูแลอย่างดีเลิศภายใต้พระมหากรุณาธิคุณค่ะ
ฟังดูแล้ว เนื้อหาในคำฉันเนี่ย ไม่ใช่แค่กล่อมช้างให้เชื่อง ให้สบายใจอย่างเดียวนะครับ แต่ยังทำหน้าที่ตอกย้ำแนวคิดสำคัญสำคัญเกี่ยวกับสถานะอันสูงส่งของพระมหากษัตริย์ ตามคติความเชื่อต่างๆ ด้วย เหมือนการประกาศความยิ่งใหญ่ของกษัตริย์ ผ่านการสื่อสารกับช้างเผือกที่เป็นสัญลักษณ์สำคัญนั้นเลย
ถูกต้องอย่างยิ่งเลยค่ะ คำฉันเหล่านี้เหมือนเป็นกระจกสะท้อนอุดมการณ์เกี่ยวกับสถาบันกษัตริย์ในสังคมไทยเลยนะคะ จากการศึกษาคำฉันที่ใช้ในรัชกาลต่างๆ เนี่ย พบว่ามีการสืบทอดแล้วก็ผสมผสานแนวคิดสำคัญในการเฉลิมพระเกียรติอยู่หลายอย่างเลยค่ะ หลักๆก็คือการยกย่องกษัตริย์ในฐานะเทวราชา เดวราชะ หรือสมมุติเทพ โดยเฉพาะการเป็นอวตารของพระนารายณ์
ครับ เทวราชา
ค่ะ ซึ่งจะเห็นได้จากการใช้คำอย่างสมมุติเทพ ราม หรือจักรีในบทประพันธ์ แนวคิดต่อมาคือธรรมราชาที่เชิดชูกษัตริย์ผู้ทรงธรรม ปกครองด้วยทศพิธราชธรรม
ผู้ทรงธรรม
ใช่ค่ะ อย่างการพรรณนาถึงการดูแลทุกสุขราษฎร การส่งเสริมคนดี นอกจากนี้ยังมีแนวคิดพุทธราชา ที่มองกษัตริย์เหมือนพระโพธิสัตว์ผู้บำเพ็ญบารมี
ครับ
และแน่นอนที่สุดคือ แนวคิดพระยามหาจักรพรรดิราช ซึ่งเชื่อมโยงโดยตรงกับการได้ช้างเผือก หรือหัตถีรัตนะ ที่เป็นเครื่องยืนยันสถานะสูงสุดนั่นเองค่ะ
โอ้โห ครบเลยนะครับ เหมือนกับว่าช้างเผือกไม่ได้ตอกย้ำแค่เรื่องอำนาจแบบจักรพรรดิอย่างเดียว แต่ยังโยงกับความเป็นเทพ ความเป็นผู้ทรงธรรม แล้วก็ความเป็นพระโพธิสัตว์ด้วย
ใช่ค่ะ ครบทุกมิติเลยค่ะ
Section ห้า ช้างเผือกในรัชกาลที่ เก้า การสืบทอดและการปรับเปลี่ยนในยุคสมัยใหม่ แล้วแนวคิดสัญลักษณ์ที่ทรงพลังเหล่านี้ ยังคงมีการสืบทอดมาถึงยุคสมัยที่เราคุ้นเคยกันมากขึ้น อย่างในรัชสมัยของรัชกาลที่ เก้า ไหมครับ เพราะฟังดูเหมือนจะเป็นความเชื่อที่ผูกพันกับยุคโบราณมากๆเลย
ยังคงมีการสืบทอดมาอย่างชัดเจนและต่อเนื่องเลยค่ะ ในรัชสมัยของรัชกาลที่เก้าเนี่ยมีช้างสำคัญหรือช้างเผือกที่มีลักษณะถูกต้องตามคัชลักษณ์นะคะ เข้ามาสู่พระบรมโพธิสมภารแล้วก็ได้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้ประกอบพระราชพิธีสมโภชขึ้นระหว่างตามโบราณราชประเพณีถึงเจ็ดช้างด้วยกัน
เจ็ดช้างเหมือนกันเลยนะครับ
ใช่ค่ะ ซึ่งถือเป็นจำนวนที่มากอย่างมีนัยสำคัญนะคะทำให้พระองค์ก็ทรงได้รับการถวายพระเกียรติว่าเป็นพระเจ้าช้างเผือกอีกพระองค์หนึ่ง ตามคติความเชื่อแต่โบราณที่เชื่อมโยงจำนวนช้างเผือกเข้ากับระดับพระบุญญาธิการของกษัตริย์โดยตรงเลยค่ะ
อืม
และคำฉันดุษฎีสังเวยกล่อมช้าง ที่แต่งขึ้นใหม่เพื่อใช้ในพระราชพิธีสำหรับช้างทั้งเจ็ดเชือกในรัชกาลนี้นะคะ รวมทั้งหมด หก บท ก็ยังคงรักษาขนบการเฉลิมพระเกียรติโดยอาศัยแนวคิดหลักทั้ง สี่ ประการที่เราคุยกันไปแล้ว
ครับ เทวราชา ธรรมราชา พุทธราชา จักรพรรดิราช
ใช่ค่ะ ไว้อย่างครบถ้วน แต่ในขณะเดียวกันก็มีการปรับเปลี่ยนเนื้อหาบางส่วนให้มีความร่วมสมัยมากขึ้น ให้สอดคล้องกับบริบทสังคม แล้วก็พระราชกรณียกิจที่เกิดขึ้นจริงในยุคสมัยของพระองค์มากขึ้นด้วยค่ะ ไม่ใช่แค่ยึดตามแบบเดิมเป๊ะ
อ๋อ มีการปรับให้ร่วมสมัยขึ้นด้วย อย่างไรบ้างครับ พอจะยกตัวอย่างได้ไหมครับว่าเนื้อหาส่วนไหนที่สะท้อนความเปลี่ยนแปลงนี้
ๆ มีการเพิ่มเนื้อหาส่วนที่เรียกว่า แนวคิดการชื่นชมพระบารมี ที่เกิดจากพระราชกรณียกิจที่เป็นรูปธรรมเข้าไปอย่างเด่นชัดเลยค่ะ
ชื่นชมพระบารมีจากสิ่งที่เป็นรูปธรรม
ใช่ค่ะ คือไม่ได้เน้นแค่การยกย่องตามอุดมคติโบราณ หรืออ้างอิงตำนานเทพเจ้าอย่างเดียว แต่เป็นการพรรณนาชื่นชมพระบารมีที่ปรากฏให้เห็นจริง ๆ จากการที่พระองค์ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจ น้อยใหญ่มากมายเพื่อประโยชน์สุขของประชาชน ที่คนทั่วไปสามารถรับรู้สัมผัสได้จริงในรัชสมัยนั้นๆ ค่ะ
ครับ อย่างเช่นเรื่องอะไรบ้างครับ
ตัวอย่างที่ชัดเจนมากๆ ก็เช่นการกล่าวถึงการที่พระองค์เสด็จไปยังถิ่นทุรกันดารทั่วประเทศเลยนะคะ เพื่อไปเยี่ยมราษฎรรับทราบปัญหาแล้วก็พระราชทานแนวทางแก้ไข
อ๋อ ครับ
หรือการริเริ่มโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริต่างๆ หลายพันโครงการ ที่เปรียบเสมือนการทรงเป็นครูของแผ่นดิน ให้ความรู้ให้แนวทางในการพัฒนาชีวิต การทำมาหากิน หรือแม้แต่การจัดตั้งโครงการสวนพระองค์สวนจิตรลดาขึ้นในเขตพระราชฐาน เพื่อเป็นศูนย์ทดลองวิจัย พัฒนาด้านการเกษตร อุตสาหกรรมเกษตร
ครับผม
สิ่งเหล่านี้คือพระราชกรณียกิจที่เกิดขึ้นจริง แล้วก็ถูกนำมาสอดแทรกเพื่อสรรเสริญพระบารมีในบทฉันท์ค่ะ
อืม อืม
ซึ่งสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ผู้ทรงพระราชนิพนธ์คำฉันท์ที่ใช้ในรัชกาลที่ เก้า ถึง สอง บทด้วยกันนะคะ
ครับ ท่านทรงแต่งสองบท
ค่ะ ท่านก็เคยทรงมีพระราชดำรัสเล่าไว้ทำนองว่า ในส่วนของการยอพระเกียรติในคำฉันท์ที่ทรงแต่งเนี่ย ก็ทรงนำเอาพระราชกรณียกิจใหม่ๆ ที่ในหลวงรัชกาลที่ เก้า ทรงทำเพื่อประชาชนมากล่าวถึงด้วย
ครับ
ซึ่งอาจจะต่างจากฉันเก่าๆ ที่มักจะเน้นพรรณนาถึงความงาม ความอุดมสมบูรณ์ในเชิงอุดมคติมากกว่าค่ะ
เข้าใจเลยครับ แสดงว่าแม้โลกจะเปลี่ยนไปสังคมเปลี่ยนไป แต่แก่นแท้ของความหมายเชิงสัญลักษณ์ของช้างเผือก ในฐานะเครื่องยืนยันพระบุญญาธิการ ความชอบธรรมของผู้ปกครองเนี่ยยังคงอยู่ แล้วก็ได้รับการสืบทอดต่อมา
ใช่ค่ะ
แต่รูปแบบการนำเสนอหรือหลักฐานที่ใช้ตอกย้ำความหมายนั้น อาจจะมีการปรับเปลี่ยนให้เข้ากับบริบท และก็พระราชกรณียกิจที่คนเห็นจริง ๆ ในยุคนั้นๆ มากขึ้น
ถูกต้องค่ะ ปรับให้เข้ากับยุคสมัยมากขึ้น
ใช่ค่ะ วันนี้เราได้ดำดิ่งลงไปในเรื่องราวของช้างเผือกกันแบบเอ่อเข้มข้นจริง ๆ ครับ จากภาพจำที่อาจจะเป็นแค่สัตว์มงคลนำโชค เราได้เห็นมิติที่ซับซ้อนลึกซึ้งกว่านั้นมากเลย ในฐานะที่เป็นสัญลักษณ์แห่งอำนาจสูงสุด ความชอบธรรมในการปกครอง แล้วก็บุญญาธิการของกษัตริย์สยาม ซึ่งเชื่อมโยงทั้งความเชื่อทางศาสนา ประวัติศาสตร์ การเมือง โครงสร้างรัฐ แล้วก็ราชประเพณีเข้าไว้ด้วยกันอย่างแนบแน่นเลยนะครับ
ใช่ค่ะ เราได้ไล่เรียงกันมาตั้งแต่จุดกำเนิดความเชื่อในพุทธศาสนา การถูกยกระดับความหมายสู่สัญลักษณ์แห่งความเป็นจักรพรรดิราช การกลายเป็นเครื่องมือสำคัญทางการทูต แล้วบางครั้งก็เป็นเอ่อชนวนเหตุของสงครามระหว่างอาณาจักรด้วย
ครับ
จนมาถึงการปรับตัวของสัญลักษณ์นี้ในโลกยุคใหม่ ผ่านวรรณกรรมเฉลิมพระเกียรติในพระราชพิธี จะเห็นได้ว่าช้างเผือกจึงเป็นมากกว่าสัตว์จริง ๆ ค่ะ แต่เป็นภาพสะท้อนอุดมคติเกี่ยวกับผู้ปกครอง แล้วก็โครงสร้างอำนาจของสังคมไทยหรือสยามมายาวนาน เป็นเหมือนสายสัมพันธ์ที่เชื่อมโยงมนุษย์ เทพ แล้วก็อำนาจสูงสุดเข้าไว้ด้วยกัน
ก็น่าคิดต่อไปนะครับว่าในโลกปัจจุบัน แล้วก็อนาคตที่ทุกอย่างมันเปลี่ยนแปลงไปเร็วมาก สัญลักษณ์ที่มีรากฐานมาจากความเชื่อ ประวัติศาสตร์ อุดมการณ์อันยาวนานแบบนี้จะยังคงรักษาความหมายเดิมไว้ได้มากน้อยแค่ไหน หรือว่าจะถูกตีความ ถูกให้ความหมายใหม่ หรืออาจจะค่อยๆเลือนหายไปตามกาลเวลา ตามบริบทสังคมที่เปลี่ยนไป ก็เป็นเรื่องที่น่าติดตามนะครับ
น่าคิดตามจริง ๆ ค่ะ
สำหรับวันนี้การคุยกันเจาะลึกของเราก็คงต้องจบลงเพียงเท่านี้ ขอบคุณสำหรับการติดตามครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ